เริ่ม เริ่มกันเริ่มกัน โห เบอร์เลยใช่ไหม มาผมพลาดสองรอบละ
ใส่แว่นขับด้วยคนดู
แว่นที่ผมใช้นะครับสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้ว
ดาวลดราคานะครับดาวลดราคานะครับคนดู
ในเกียรติทางนี้ด้วย เพื่อนด้วย เขาเพื่อนดีแล้วเปล่า
คนดูไม่เม้นว่าเพื่อนเหรอคนดูหรือกลัวเอาตรงๆเอาตรงๆไม่ต้องกลัวน้อยใจ
กลัว
เอาตรงๆครับ ว่าไปหา ที่ไหน
ถ้าพี่ขับรถใหญ่ไปหาที่จอดไม่ได้นะเดี๋ยว
ใช่
ต้องมอไซค์ จริงๆไม่ลื่นหรอกผมอะ stream อะแล้วแต่
นี่จะใส่การ์ดจอ
นะ
จะใส่การ์ดจอ
ก็แรง
ไม่มีการ์ดจอ
เอาไม่มีเหรอ
ออนบอร์ด แล้ว
ก็บอกก็เมมบอร์ดแหละ ทำงานโดยใช้เมมบอร์ดอะ พี่ซื้อการ์ดจอเลย
บอก
เออ พี่เก็บตังค์สักหน่อยอะซื้อสัก
ไอมอนบอกซื้ออะไร1650เทียหนึ่งอะไรนะไอมอนการ์ดจอ
ซื้อ
50
ก็ GTX เดถ้าเป็นหนึ่งอะ 4,000ประมาณ1050วะพี่มอนหรือว่า1060วะ
เท่าไหร่
อ๋อ1650ใช่ไหม เออ1650ก็ได้แรงอยู่นั้น1650อะ
นี่ใส่ GTX 950ดีป่ะ เอาไอ้ตัดดอกเป็นลูกบอลเลยเฮีย
ไอ้เหี้ยอะไรวะน่ะ
ดอกรถเมล์เป็นลูกบอลเลยเฮีย
ฟัน
คนดู40 คน
ไอ้เหี้ย เนี่ยพี่ม่อนผมโคตรพลาดอะมีตังค์7,000ซื้อ1050 Ti ช่วงมันแพง 7,000อะตอนนี้ดูเหลือได้เหลือกี่บาทอะ
ร้อย
ไอ้เหี้ยเหลืออยู่3,000กว่า4,000ไอ้สัส
ไอ้มันมีการ์ดจออะไร37อะไรวะ เออ3070อะแรงไม่ใช่เหรอ
แรง
18,000อะ
แรง
มือหนึ่งอะ
เพื่อนผมจัดมาอยู่คอมอะ
แต่ฟอยมันไปซื้อแบงค์หนึ่งมา
พี่เบนซ์ไงพี่เบนซ์ไงพี่เบนซ์ 3060อะ
ซื้อมา 16,000 สอง
ในนิกติฟไอเนี่ย
พี่เป็นคอมแรงจัด
พี่เบนซ์คอมแรง พี่เบนซ์
ไอมอนใส่กันมา
พี่เบนซ์เปลี่ยนจาก2060เป็น3060นะ RTX 3060นะ คอมเขาโคตร
เย้ยังรอเมียกูชมอิเมริตยังรอ
นะ
พี่ไม่ได้คุยเฟซกับใครเลยมันคุยเรื่องเมื่อวานตอบ
ใช่เหรอ เดี๋ยวนะ
ตื่นมาก็งง
เอาพยุง
อีเมริตคนทางอะไร
โอเค
เลิกนับทำไม
มองไม่เห็นมันดูงงไงรถมันดำไม่เห็นอ่ะมัน
ข้าวใส่แว่นด้วยคนดู
เออ เออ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 
แม่งร่อนนานนะคันเทียนะ แม่งร่อนแม่งร่อนเครื่องร่อนโอ้เครื่องร่อน
ได้ไงครับ ร่อน ตกตกตกกลางอากาศ แฟนขึ้นเนี่ยเปิดอันติละ วู
โอ้ยรู้เหลือ50เฮ้ยเม้นพูดคุยกันหน่อยนี่กลัวอะไรอ่ะ
้ เดี๋ยวพี่มานั่งไงมีคนเม้นที่ผม จะหมดแล้วแต่ว่า
ตึงกว่านี้ป่าวะ พี่ตึงกว่านี้เปล่าคนดู เครื่องร่อนกูได้คลิปอะไรคลิปหนึ่งโอ้โหร่อนจัด ต้องร่อนแบบ VS รอบนี้
แต่มันวิ่งรอบแรกครับที่มันไม่พังโอเค วอตอนนะบินนี่ดูหน่อย ปั๊บหมดแล้วปั๊บหมด เดี๋ยวรถครับ ไม่ ไม่ชอบไม่ชอบไม่เท่ หารถเท่ๆอะ